พื้นที่สีเขียวมันเป็นพื้นที่ที่ผลิตชีวิตให้กับเราอะทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวขึ้น มีออกซิเจน มีอากาศที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นพื้นที่ที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานของเราในอนาคตในเรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วก็การอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ คิดว่ามันสำคัญ แล้วก็อยากจะฝากว่าทุกคนก็สามารถที่จะร่วมทำเรื่องแบบนี้ได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนห่วงแหนให้มากๆ
สวัสดีทุกคนจากพิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติกรุงเทพครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเดิน Architour กันครับ เป็นกิจกรรมเดินทริปที่จะไปฟังเต็กแล้วก็เดินชิลๆในบรรยากาศสวนแบบนี้ในพื้นที่ประวัติศาสตร์แบบนี้ครับ วันนี้มีลูกทัวร์ที่มาเดินกับผมเนี่ยกว่า หกสิบ ชีวิตเลยนะครับ มาจากทั้งเชียงใหม่เองก็ดีกรุงเทพหรือว่าภาคใต้เองก็ดีครับ รวมตัวกันมาเพื่อมารับความรู้มารับแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้รูทที่เราจะพาไปเดินครับจะมีในพื้นที่ตรงนี้ครับที่เป็นการจัดงาน WOW Festival สองพันยี่สิบห้า หลังจากนั้นเราจะพาไปเดินที่สวนป่าเบญจกิติ พร้อมไปฟังคุณทิพย์จากสถาบันอาสมศิลป์นะครับมาเล่าถึงวิธีการออกแบบภูมิทัศน์กันว่าเขามีกระบวนการคิดอย่างไรเมกะโปรเจกต์นี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไร และมันมีส่วนที่ดีอย่างไรในการสร้างให้เมืองมันดีขึ้นครับ วันนี้ตามผมไปดูกันเลย โดยใน session แรกนี้นะครับ เราได้มอบโอกาสให้ผู้เข้าร่วมฟังได้รับฟังเรื่องราวเบื้องหลังการออกแบบ pavilion จากดีไซเนอร์ผู้ออกแบบคุณแก๊ปรัตภูมิรับคำอิน จาก เอ็น พี พี เอ็น Design and Research ซึ่งจะมาบอกเล่าถึงกระบวนการคิดและแนวทางการสร้างสรรค์ ที่ทำให้พื้นที่ภายในงานมีความโดดเด่นและมีความหมายมากขึ้นครับ ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ผมก็ภูมิใจมาก ๆ เลยนะครับ DsignSomething เองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบ pavilion ด้วย โดย pavilion ของ DsignSomething จะมาในธีม Something on Tree และ Something on Cloud ที่ให้ผู้เข้าร่วมงานได้มา Interactive ส่งต่อความรู้สึกภาพเมืองในฝันของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผ่านการเขียน เล่น และบอกเล่าเรื่องราวครับ ซึ่งการเดินชม Thematic Pavilion ครั้งนี้ครับจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมงานได้เข้าใจลึกซึ้งถึงความสำคัญของการออกแบบ ที่ตอบโจทย์เรื่องของความสร้างสรรค์ การตอบรับกับบริบทสังคม และการตีโจทย์เรื่องความยั่งยืนที่จะตอบรับกับอนาคตของลูกหลานของเรา ผ่านการลงมือทำจริงครับที่ผสมผสานระหว่างแนวคิดด้านสถาปัตยกรรม และแนวคิดที่มาตอบรับกับเรื่องความทันสมัยของโลกอีกด้วย
อะไรคือสวนป่า สวนป่าก็คือสวนที่มีความหลากหลายของพืชพันธุ์ มันอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมๆที่เราเห็นอย่างเช่นว่าทุกอย่างจะต้องมีความเรียบร้อย แต่มันคือความหลากหลายที่มันผสมกัน แต่ว่าที่สำคัญมันยังต้องมีความปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นสวนที่อยู่ในเมืองที่คนต้องเข้ามาใช้นะคะ ที่นี่เราอาจจะไม่ได้มีดอกไม้สวยงาม แต่ว่ามันจะกลายเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่มันผสมกัน มันอาจจะดูรก แต่ว่าในความรกนั้นมันก็คือมีความหลากหลายของระบบนิเวศที่มีความสำคัญกับเมืองอะค่ะ เราฝันว่าเราอยากเห็นเด็กๆมาเดินดูต้นไม้ในนี้อยู่ในเมือง โดยโดยดูผ่านสกายวอล์กได้ เพราะเราก็กำลังสร้างป่าและให้มันโตขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามันก็เป็นเส้นทางเรียนรู้ได้ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย อันนี้มันได้กลับมา มันกลายเป็นที่ที่เราสามารถที่จะเห็นหรือดูนกได้ ในขณะที่นกก็ไม่หนีไปไหน ก็มีที่นี่มีนกกลับมาร้อยกว่าสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังกลับมา ถือว่ามีระบบนิเวศที่ที่ถือว่า rich พอสมควรในในการฟื้นกลับมา จริงแล้วการออกแบบคนกับธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้นกเขาก็อยากจะมีที่อยู่ของเขา เขาก็ไม่ได้กลัวการอยู่กับคน แต่เขาต้องมีระยะที่ปลอดภัย เราก็ได้มีที่ที่เราได้ดูเขา ตรงนี้มันกลายเป็นพื้นที่ที่สำเร็จในแง่ของการใช้งาน มีผึ้งเก้าสายพันธุ์เพิ่มมากขึ้น หรือมีแมลงปอชนิดนี้เข้ามาอะไรเงี้ย มันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของของระบบนิเวศที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นในทิศทางที่ดีแล้วมันมีความหวังที่ว่าที่อื่นๆมันก็น่าจะมีที่แบบนี้ ในขณะที่คนมาใช้วันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ หมื่นห้าพันคนอะแต่ธรรมชาติหรือนกยังมีกลับมา ที่สำคัญคือคือคนมีความเข้าใจและยอมรับมันได้ จริงส่วนนี้เป็นส่วนที่คนมาดูงานเยอะมาก แล้วก็ ไอ ยู ซี เอ็น เอาไปเป็น case study มันเป็นการใช้ nature based solution ในการออกแบบ และมัน success เพราะคนเข้ามาใช้และมีธรรมชาติ อันนี้คือสิ่งที่ที่มันเป็นเคสที่สำคัญมากกว่าสำคัญมากกว่านั้นคือคนคนเข้ามาใช้แล้วเข้าใจแล้วมีความสุข และอยู่ร่วมกับธรรมชาติและมีสิ่งแวดล้อมมีสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาเนี่ยเราคิดว่านี่คือสำเร็จที่สุดแล้ว วันนี้ที่ได้มาเดินก็คิดว่ามันเป็นมิติใหม่ในการจัดงานแบบนี้ที่ทำให้คนได้เห็นหรือว่าพาคนไปดูในพื้นที่จริงๆ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจจริงๆ ไม่เฉพาะแค่นักออกแบบทำให้คนได้เห็นความสำคัญของวิชาชีพนี้ แล้วก็ที่มันมีความสำคัญกับเมือง และที่สำคัญก็คือทำให้คนได้เข้าใจว่าเมืองของเราเนี่ยต้องมีการออกแบบให้มันสอดคล้องกันกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นใช่
เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
พื้นที่สีเขียวมันเป็นพื้นที่ที่ผลิตชีวิตให้กับเราอะทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวขึ้น มีออกซิเจน มีอากาศที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นพื้นที่ที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานของเราในอนาคต ในเรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วก็การอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ คิดว่ามันสำคัญ แล้วก็อยากจะฝากว่าทุกคนก็สามารถที่จะร่วมทำเรื่องแบบนี้ได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนห่วงแหนให้มากๆ
ผมว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจครับผมได้คุยกับตัวดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบโครงการจริง หรือทำให้เห็นแล้วว่างานสถาปัตยกรรมเนี่ยครับจะมีส่วนช่วยเมืองได้ยังไง
ก็รู้สึกว่าการที่มีธรรมชาติกลางเมืองเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกฮีลใจคนในเมืองได้มากๆเลยค่ะ
พอได้ฟังเราเข้าใจวิธีการคิดมากขึ้น เพราะว่าพอมาฟังปุ๊บเราได้เจาะลึกไปในรายละเอียดแล้วรู้สึกอินมากขึ้นครับ
คือได้มองเห็นในหลาย ๆ ส่วนทั้งส่วนที่เป็น conceptual design ของสถาปนิกเองนะครับ landscape เป็นที่เป็นผู้ออกแบบของสวนเบญจกิติครับ แล้วก็ในส่วนของงานว้าวเองด้วยครับ ได้ไอเดียหลากหลายจากการเข้าร่วมงานครั้งนี้ครับ ถ้ามีจัดอีกก็อยากจะเข้าร่วมอีกครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Architour ที่วันนี้เราพาไปเดินในพิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติ รวมถึงตรงสวนเบญตรงนี้เองด้วยนะครับ ที่ได้เห็นทั้งมุมมองของ Architect Landscape การจัด Exhibition แล้วก็ความรู้นอกห้องเรียนที่เรามาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ผมชื่นชอบมากๆ เพราะผมรู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็น character สำคัญของคนที่เป็นดีไซเนอร์อยากจะพาทุกคนไปสัมผัสงานจริง ไปเล่าถึงบรรยากาศจริงๆ จริงๆแล้ว DsignSomething ในปีนี้เราเตรียมจัดงาน DsignWalk อีกหลายครั้งเลยครับ และอยากพาทุกคนเนี่ยไปในที่ที่คุณอาจจะเข้าถึงไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะพาคุณไปเจอได้ กับสถาปนิกที่คุณอาจอยากเจอ แต่ไม่มีโอกาสได้เจอ เราก็สามารถที่จะ connect ให้กับคุณได้ ยังไงรอติดตามนะครับ กิจกรรม DsignWalk ดีๆแบบนี้ได้ที่แฟนเพจ DsignSomething นะครับ หรือว่าสนใจเป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่อีเมลนะครับ หรือว่าโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอ้ำสุภกรนะครับ DsignSomething ก็ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ